บรรยากาศยามเช้าที่สวนไทรโยครีสอร์ทกาญจนบุรีครับ ตรง ข้าวผัดนะครับ ไข่เค็มถั่วผักบุ้งหัวไชโป๊ครับ เบคอน ไข่แฮม ไส้กรอกครับ ตรงนี้จะมีวิวดูสะพานถ้ำกระแสได้ครับแต่วันนี้ฝนตก นู่นครับสะพานถ้ำกระแส วันไหนคนเยอะก็จะมี2ลายครับ มีด้านในกัน ขนมปังปลาท่องโก สลัดครับวันนี้มีแขกเป็นหมู่คณะ มีโตเกียวด้วยครับ ผลไม้กาแฟอยู่ด้านนี้ ก็บรรยากาศตามเช้ายามเช้าครับริมแม่น้ำแควน้อย นู่นสะพานไม้ถ้ำกระแสครับนู่นมี ไอหมอกเช้าครับผม
Ordinary Man
กาแฟดำครับ
โอ้ยพี่ปู่ไม่
ครับ
นู่นผอ.วิศรุตอ่ะ